สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคุณทำอะไรเขาถึงเทคุณไป คลิปนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ เอ่อ คุณรู้สึกว่า สับสนงงงวยว่าทำไมอยู่ๆเขาถึงหายไป ทำไมถึงนิ่งไป ทำไมเขาถึงทิ้งคุณ ทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณ อ่ะ ถ้ายังคาใจกันอยู่ คุณมาดูคลิปนี้ได้แต่ถ้าความสัมพันธ์ยังดีอยู่รักกันดีอยู่คลิปนี้ก็ไม่เหมาะกับคุณนะคะ จะดูก็ดูได้ ดูเล่นๆก็ได้ แต่ว่าอย่าไปอินมาก อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แบบเขาจะเทฉันหรออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ ถ้ารักกันดีอยู่ก็โอเค ก็รักกันต่อไปนะคะ แต่ถ้าอันเนี้ยเป็นมันเป็นกรณีที่เขาเทคุณไปแล้ว เขาเทคุณไปเพราะอะไร อืม แล้วเดี๋ยวมาดูว่าแล้วแล้วเขาจะกลับมาใหม่ไหม คุณทำอะไรเขาถึงเทคุณไป อืม เอ่อ จริงๆอ่ะ ตัวคุณ ตัวคุณต้องการความมั่นคง ต้องการให้เขาเป็นที่พึ่ง ทั้งที่พึ่งทางกาย ที่พึ่งทางใจ ต้องการความมั่นคงในชีวิต ทั้งในเรื่องของความรู้สึก แล้วในเรื่องของกายภาพด้วยนะคะ ทางการเงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องการความจริงจัง มากๆ แต่ว่าตัวเขาอ่ะ ให้คุณไม่ได้ ให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะ เป็นแฟนที่ดี เป็นคนรักที่ดี เป็นที่พึ่งพิงให้กับคุณได้หรือเปล่า หรือว่าเขาไม่ได้มั่นใจว่าเขาจะสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ไหม จะดูแลให้คุณสุขสบายหรือมีความสุขกายสบายใจได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากให้เขาพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่คู่ควรกับคุณ คือ คุณน่ะ โอเค คุณ คุณเป็นคนที่มี potential มีศักยภาพ มีคุณสมบัติที่ดี แล้วคุณก็ต้องการคนดีๆ คนที่คู่ควรมาอยู่ข้างคุณ แต่คุณดันไปชอบเขา ไปเลือกเขา ซึ่งเอาจริงๆตัวเขาเองอ่ะ ก็ยังไม่ได้คู่ควรกับคุณ เขาก็พยายามนะ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาก็ยังห่างไกลกับคุณอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ จริงๆมันไม่ได้เป็นความผิดของคุณหรอก ที่คุณจะต้องการคนดีๆ คุณจะเลือกเฟ้นหาคนที่ดี คนที่คู่ควร เพราะ ในเมื่อคุณเองก็ทำตัวดี คุณก็รักตัวเอง อันนั้นมันไม่เป็นความ มันไม่ใช่ความผิดอ่ะ เขาก็ไม่ได้มองว่าคุณผิดนะ แต่เขาแค่มองว่า เขาอาจจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เขาเป็นในแบบที่คุณต้องการไม่ได้ แล้วมันก็จะเป็นการกดดัน กันและกันจนเกินไป เขาก็เลยเทคุณไป อืม จริงๆมัน มันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกในสิ่งที่คุณต้องการน่ะ หลายๆคน หลายๆคู่ก็ต้องการอะไรแบบนี้เหมือนกัน แล้วมันก็ไม่ผิดด้วยถ้าคุณจะต้องการคนดีๆ เข้ามาอยู่ในชีวิต พยายามที่จะเลือก พยายามที่จะหาคนที่ดีที่สุด แล้วก็ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังที่มั่นคง เป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะ รู้สึกปลอดภัย เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดเลย เขาแค่ ยังให้คุณไม่ได้ เขาแค่ยังให้คุณไม่ได้ ตัวเขาเองก็อยากมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ เขาก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแหละ แต่เขาก็รู้สึกว่า มันไกลเกินไปนะที่จะไปอยู่ในจุดที่ที่คุณคาดหวัง หรือว่าจะเป็นในแบบที่คุณหวัง เพราะแม้แต่ตอนนี้ตัวเขาเองก็ยังรู้สึกไม่พอใจกับตัวเองสักเท่าไหร่เลย เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก คิดเยอะ แล้วก็ใช้ตรรกะในการใช้ชีวิต ค่อนข้างเยอะนะคะ มีเหตุมีผลค่อนข้างคิด คิดเยอะอะ คิดหลายสิ่งหลายอย่าง จะไม่ได้ใช้แค่ความรู้สึกนำทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรต่างๆ เขาจะต้องประมวลผลออกมาก่อนว่า เออ มันเป็นไปได้ไหม มันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า เขาจะทำได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วด้วยตัวความเป็นตัวตนของเขาค่อนข้างเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเย็นชา อาจจะดูเหมือน ไม่มีหัวใจ หรือว่าดูเย็นชา ดู เห็นแก่ตัว หรือดูนิ่งอ่ะ ดูแบบ ไม่ไม่ ไม่หือไม่อือไม่มีความรู้สึกอะไรกับคุณแต่จริงๆไม่ใช่หรอกเขาก็ไม่ได้เย็นชาขนาดนั้นแต่บุคลิกของเขาการแสดงออกของเขาอ่ะมันเป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่าตัวเขาเองเป็นคนที่คิดมาก เขาเป็นคนรอบคอบเป็นคนที่ เอ่ออาจจะเคยผ่านผ่านประสบการณ์ชีวิตที่ที่ไม่ดีมามันก็เลยหล่อหลอมให้เขาคิดมากแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็น พื้นดวงของเขาตัวตนของเขาเขาเกิดมามาพร้อมกับความคิดมากอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะคือตัวเขาเองก็ไม่ค่อยพอใจในตัวเองสักเท่าไหร่ อยู่แล้วด้วย เนี่ยเขาเขาไม่ใช่คนโรแมนติกอะนะคะเขาไม่ใช่คนโรแมนติกเลยคนเนี้ย เออ แต่เขาอะ เขาจริงใจนะเขาจริงใจกับคุณนะแล้วเขาก็อยากให้คุณมีความสุขจริงๆที่เขาเทคุณเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่เป็นเพราะว่า เขา ไม่รักไม่ชอบไม่ไม่แคร์คุณนะแต่ว่า เขาแค่รู้สึกว่า คุณควรจะได้เจอคนที่ดีกว่าคุณควรจะได้เจอคนที่ตรงใจตรงสเปคมากกว่าซึ่งคนคนนั้นน่ะเขามองดูแล้วว่ามันไม่ใช่เขาเขาคิดด้วยเหตุด้วยผล อะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดมาเยอะแล้วอะแล้วเขาก็มองว่าเนี่ยไพ่ Hierophant คือ ไพ่คนดีนะไพ่ใบเนี้ยคือไพ่คนดีเพราะฉะนั้นเรามองว่าจริงๆแล้วเขามองว่าเนี่ย มันเป็น มันเป็นความดีนะที่เขาเทคุณไปที่เขาทิ้งคุณไปหรือ ปล่อยให้คุณได้ได้ไปเจอคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่รั้งคุณเอาไว้ไม่ฉุดคุณเอาไว้ เพราะเขามองแล้วว่าในอนาคต คุณกับเขามันก็คง ไปไม่รอดเพราะมันมันเหมือนแบบ ทัศนคติไม่ตรงกันเป้าหมายไม่ตรงกันหรือความต้องการอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ตรงกันหรือ คุณอยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่เขาไม่ใช่ในแบบที่คุณต้องการไม่ใช่ในแบบที่คุณชอบคุณอาจจะต้องการคนรักที่ เอ่อมีความโรแมนติกหรือแสดงความรักกับคุณให้มากหน่อยแต่เขาเป็นคนไม่โรแมนติกเป็นคนที่ไม่ชอบแสดงออกเป็นคนนิ่งๆเป็นคนที่ดูดูแบบเย็นชาอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้รักก็ก็จะไม่ไม่ค่อยแสดงความรักอืมไม่ได้มีการแสดงออกที่ที่หวานชื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ตรงใจคุณแล้วจะให้เขาไปเปลี่ยนไปเป็นคนโรแมนติกแบบนั้นเขาก็ทำไม่ได้มันไม่ใช่ตัวตนเขา เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอมันไม่ใช่เขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ type ของคุณไม่ใช่สเปคของคุณไม่ใช่ในแบบที่คุณต้องการ เขาก็เลย เลือกที่จะเทคุณไป นะคะอืม แล้วมีแนวโน้มว่าเขาจะกลับมาไหมอ่ะขอดูหน่อย ไม่ แต่ที่เขาไม่กลับมาเนี่ย มันดีแล้วนะ มันดีสำหรับตัวคุณนะ เพราะถ้าเขากลับมาเขาก็ทำให้คุณ ไม่มีความสุขอยู่ดี เขาไม่สามารถเติมเต็มคุณให้มีความสุขได้ ไม่สามารถให้สิ่งที่คุณต้องการได้ ไม่สามารถ ให้ความรัก หรือการกระทำในแบบที่คุณต้องการได้ มันดีแล้วที่เขาไม่กลับมา มันดีแล้วที่เขาเทคุณไป เพราะอะไร เพราะคุณควรจะมีความสุข เพราะคุณต้องเจอคนใหม่ เห็นไหม Ace of Pentacles ขึ้นมาโอกาสใหม่ๆ เนี่ย คุณต้องรับโอกาสใหม่ๆแล้ว คุณควรจะมีความสุขมากกว่านี้ นะคะ ควรจะมีความสุขมากกว่านี้ บางสิ่งบางอย่าง ใครบางคน คนของคุณ คนที่ใช่ของคุณรอคุณอยู่ แต่คุณแค่มองไม่เห็น หรือคุณไม่ได้สนใจ คุณไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเอง คุณต้องลองมองคนใหม่ แล้วคุณจะได้มีความสุข มากกว่านี้ มากกว่าที่เป็นอยู่ มากกว่าการที่มัวแต่มาคิดย้ำๆซ้ำๆว่าทำไมเขาถึงทิ้งคุณไป ทำไมเขาถึงเทคุณ ทำไมเขาถึงไม่รักคุณ ทำไมเขาไม่ชอบคุณ ทำไมเขาไม่เลือกคุณ มันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าคุณมีดีกว่านั้น เขาปล่อยคุณไปแล้ว เขาปล่อยให้คุณไปได้ดีนะ อืม เพราะอยู่กับเขาคุณก็จะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้น คุณ ต้องไปในเส้นทางของคุณ เปิดใจนะคะ แล้วคุณจะเจอ จะเจอคนใหม่ เจอโอกาสใหม่ๆ จริงๆ คนคนเนี้ย คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย บางทีอาจจะวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณแล้วก็ได้ แต่คุณแค่มองเขาไม่เห็น เพราะคุณไม่ได้สนใจเขา อืม บางทีเขาอาจจะเข้ามาแล้วก็ได้ด้วย โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป แล้วถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่าง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ